การกระทำทุกอย่างนะคะ สมมติว่าถ้าการกระทำ ดี ก็ การกระทำที่ดีนั้นเลยค่ะจะส่งผลให้ เราเป็นคนโชคดีทุกอย่าง ดวงก็ดีด้วยสมัยก่อนเขาก็พูดว่า อะไรอะไรก็ดวงดวง มันเป็นเพราะดวงอะไรอะไรเป็นโชคชะตาเป็นเพราะฟ้าลิขิต แต่ที่จริงมันไม่ใช่นะคะทุกสิ่งทุกอย่าง มันขึ้นอยู่ที่การกระทำทั้งหมดนะคะ สมมุติว่าถ้า เรา การกระทำเราไม่ดี ต่อ ให้ดวงอะไรก็ช่วยเราไม่ได้หรอกค่ะ แต่คนส่วนใหญ่ชอบพูดว่า มันเป็นเพราะดวงเป็นเพราะโชคชะตาฟ้าลิขิตแต่ที่จริงมันไม่ใช่มันเกิดที่การกระทำของเราทั้งหมดค่ะ ยกตัวอย่างสมมุติว่า คนเราใช่ไหมเวลาจะถูกหวยถูกอะไรโชคดีนะเป็นเพราะดวงเป็นเพราะเกณฑ์ของเขาเป็นเพราะโชคชะตาของเขา แต่ที่จริงมันไม่ใช่นะคะเป็นเพราะการกระทำของเราทั้งหมด เพราะเราเป็นคนที่ขยันมีความมานะ มุ่งที่จะทำงานให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขทำก็เพื่อลูก เพราะว่าการกระทำที่ดีเหล่านั้นแหละค่ะจะส่งผล สิ่งดีๆมาให้กับเรา เพราะฉะนั้น การกระทำดีนะคะจะทำให้เราโชคดีและก็เป็น คนดวงดีตลอดค่ะ สังเกตไหมคะว่าที่เขาว่า คนเราเกิดมามีกรรมและก็ มีกฎแห่งกรรมทั้งหมดค่ะ สมมติว่าทำอะไรไม่ดี ไว้กับใคร ใน ผลสุดท้ายก็กฎแห่งกรรมเหล่านั้นนะคะมาถึงตัวเรา ยกตัวอย่าง คนที่ มีครอบครัวแล้วก็เหมือนกันเช่นเป็น ภรรยา เป็นสามีนี่ก็ไปแย่งแฟนคนอื่นเขาเป็นสามีก็ไปแย่งภรรยาเขาเป็นภรรยาก็ไปแย่งสามีเขา ผลสุดท้าย ชีวิตของเขาก็ตกอับ แล้วทีหลังพอเขามาพูดว่า มันเป็นเพราะดวงเป็นเพราะโชคชะตาฟ้าลิขิตแต่ที่จริงมันไม่ใช่นะคะมันเป็นเพราะการกระทำของเราทั้งหมดนะคะเพราะการกระทำของเรา ทำไว้ไม่ดี กับคนนั้นคนนี้ไว้ผลสุดท้ายแล้วก็ กฎแห่งกรรมมันก็มาถึงนะคะ นี่แหละค่ะ ทีหลังก็ไม่ต้องไปโทษดวงโทษโชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะก็ให้คิดเสียว่า มันเป็นเพราะ การกระทำของเราต่างหากค่ะ